วันนี้นะคะเราก็มานำเสนอลิฟท์กรรไกรแบบฝังพื้นรุ่น LXJ 4THQ นะคะ
ตัวนี้นะครับการทำงานขึ้นลงล็อกนะครับ ตัวนี้เขาจะพัฒนาเนื่องจากบ้านเราเนี่ยประเภทรถมันเยอะขึ้นนะครับ ก็คือรถไฟฟ้านะครับ แล้วก็จุดยกนะครับเขาจุดยกเขายาวมากนะครับ อันนี้เจอปัญหาค่อนข้างเยอะคือเรื่องติดตั้งไปแล้วเนี่ยลูกค้าบอกว่าจุดยกไม่พอนะครับ เพราะว่าจุดยกรถคันนั้นก็ประมาณ 1.9 เมตรเลยนะครับตัวนี้ก็ทำให้นี่ แจ่มๆเลยครับสุดเลยนะครับ ตัวนู้นก็บานสุดเลย จุดที่2นะครับ
ค่ะ
ตัว4ตันเพิ่มมาให้นะครับ ก็คือนะครับเนี่ยคานหูบูทครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับ จุดเด่นของเขาแล้วเครื่องกระบอกนะครับ
ได้ค่ะ
กระบอกนะครับ ตัวนี้ใหญ่อยู่ที่ 125 มิลนะครับ แกนอยู่ที่ 64 นะครับ
ค่ะ
เพื่อรองรับของรถที่มันหนักขึ้นแน่นอนครับ 4 ตันนะพัฒนามาให้จุดยกยาวขึ้น
ใช่
แล้วก็รับน้ำหนักของกระบอกไฮดรอลิกใหญ่ขึ้นตัวมอเตอร์ส่งกำลังระบบไฮดรอลิกไปให้มากขึ้น
สืบได้มากขึ้น มาก ใช่
ครับผม
อันนี้วิธีการใช้งานก็เบื้องต้นประมาณนี้นะคะ
ใช่ครับ
แล้ววิธีการดูแลรักษาล่ะคะพี่ช่าง
หลักๆเลยนะครับ ก็คือเรื่องน้ำนะครับ ผมต้องแจ้งก่อนเลยครับว่าตัวฝังหลุมเองเนี่ยครับข้อเสียของเขาก็คือมันจะมีหลุม ผมแนะนำนะครับ ควรจะอยู่ในอาคารที่ค่อนข้างมิดชิดนะครับ ซึ่งถ้าน้ำเข้ารูอากาศตรงนั้นนะมันเข้าไปขังอยู่ด้านในกระบอกอาจเป็นสนิมได้นะและอีกอย่างหนึ่งคือเหล็กนะฮะไม่ควรโดนน้ำอยู่แล้ว อันนี้คือหลักๆนะครับ ต้องติดในที่ร่มนะครับ ที่น้ำเข้าไม่ถึงนะครับ ให้ลูกค้าเองเนี่ยบางทีอย่าเอาน้ำไปล้างใต้ลิฟต์นะครับสองก็คือเรื่องก้อนพวกนี้นะครับ เป็นก้อนประคองซูเปอร์ลีนพวกนี้ขาวๆพวกนี้ที่เราเรียกสบู่ลิฟต์นะครับ
ค่ะ
ก็นี่แหละก็ใส่จระบีนะครับ ก่อนใช้งานนะครับ แล้วหลังที่ใช้งานมาสักพักหนึ่งเนี่ยเราทำความสะอาดลิฟต์มันจะมีพวกฝุ่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็หาผ้าเช็ดให้สะอาดแล้วก็ทาจระบีใหม่ ส่วนข้อบูทต่างๆพวกนี้ก็นำน้ำมันอเนกประสงค์ฉีดได้เลยนะครับ
ค่ะ
ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็น้ำมันไฮดรอลิกเนี่ยเป็นไปได้1 ปีควรเปลี่ยนครับ
1 ปีเปลี่ยนใช้น้ำมันไฮดรอลิกเบอร์อะไรคะ
เบอร์68ครับ
ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่น LXJ 4THQ นะคะ สามารถรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 4 ตันเลยนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับ รถยุโรปนะคะ ที่น้ำหนักค่อนข้างมากนะคะ แล้วก็จุดยกค่อนข้างที่จะยาวนะคะ สะพานนะคะสามารถยืดออกได้2ฝั่งเลยนะคะ แล้วก็บริษัทเรานะคะยังมีสินค้าอื่นอีกมากมายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลิฟต์ยกรถคันบนคันล่าง ลิฟท์กรรไกรตั้งศูนย์เครื่องตั้งศูนย์นะคะ ห้องอบสีหรือแท่นดึงดัน เครื่องถอดเครื่องถ่วงนะคะ มีทั้งแบบรถยนต์และรถมอเตอร์ไซค์เลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็สามารถเข้าไปเลือกชมได้ทางเว็บไซต์ www.joyachi.com ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ